ที่จังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวผมขอพูดประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวก่อนนะก่อนที่จะไปแตะเรื่องอื่นนะครับเขาเตรียมจัดงานเทศกาลอาหารและเครื่องดื่มนะครับสุโขทัยเฟสติวัลไปดูการเตรียมการกันครับว่าจะจัดวันไหนกันบ้างครับที่ตลาดนัดคลองถมครับกระชงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยดร.พันศิริกุลนาสิริในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานเปิดงานสุโขทัยเฟสติวัลเป็นเทศกาลอาหารเครื่องดื่มนี่แหละครับที่ใหญ่ที่สุดของสุโขทัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคุณวิรุณพันเทวีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานในครั้งนี้ครับ
และกิจกรรมในครั้งนี้กับสุโขทัยเฟสติวัลจัดขึ้นโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสุโขทัยหรือวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดค่ะซึ่งมีกิจกรรมการแสดงดนตรีนะคะที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้วยการออกร้านขายสินค้าชุมชนในโซนตลาดประชารัฐนะคะโซนอร่อยเหาะเจาะสุโขทัยอันนี้เขาก็น่ารักมากมีกว่า100ร้านค้าค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เป็นระยะเวลา3เดือนเริ่มต้นนะคะก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนจนถึง 31 มกราคม 64 ไปเลยนะคะแต่เขาไม่ได้จัดทุกวันนะคะอย่าเพิ่งตกใจฟังให้ดีๆว่าเขาจัดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองนะคะเพื่อที่จะสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าให้กับชุมชนและผู้ประกอบการรวมทั้งเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางคืนตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยอีกด้วยค่ะ
ครับ เป็นตัวหนึ่งครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในส่วนของพื้นที่จังหวัดสุโขทัยอย่างที่คุณจินตพรเรียนให้ทราบตลาดนัดเสาร์อาทิตย์มีให้เลือกมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ทั่วทั้งภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของท่องเที่ยวอัตลักษณ์อย่างเช่นจังหวัดน่าน
อืม ค่ะ
ก็มีถนนคนเดิน
อืม
กาดข่วงเมืองไปที่จังหวัดสุโขทัยก็มีตลาดสุโขทัยเฟสติวัลนะครับไปเดินตลาดที่จังหวัดพิษณุโลกก็มีถนนคนเดินพิษณุโลกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจและช่วงนี้เองสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้อย่างระบาดเลยทีเดียว
อืมถูกต้อง
นะฮะไปร้านไหนเนี่ยเห็นไหมลูกชิ้นนะคุณคนละครึ่ง
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
สบายกระเป๋าไม่ต้องพกเงินสดนะครับพก G Wallet ของตัวเป๋าตังได้ก็เรียบร้อยแล้วฮะจับจ่ายใช้สอย150
ค่ะ
บาทในวง300ในหิ้วของกันพลุงพลังกันเลยทีเดียว
ถูกต้องนะคะ
กับอีกนิดนึงสถานการณ์ที่ต้องตามติดของจังหวัดสุโขทัยเช่นเดียวกันเดี๋ยวในช่วงข่าวภาคเหนือเวลา 16 นาฬิกาถึง
ค่ะ
17 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์สดกับความเคลื่อนไหวเรื่องของผู้ป่วย
อืม อืมค่ะ
ผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 พื้นที่จังหวัดกระบี่แต่มีไทม์ไลน์ที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยห้วงวันที่
ค่ะ
31 ถึง 1 ซึ่งในขณะนี้เองทางสาธารณสุขจังหวัด
ค่ะ
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้เดินหน้าลงพื้นที่สกรีนไทม์ไลน์ตามจุดที่ ผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
เดินทางไปนะครับจะมีทั้งความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำหรือว่าจะมีคนที่ต้อง
อืม
quarantine และต้องดูอาการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างต้องติดตามในช่วงท้ายรายการแต่ ผมขอเน้นย้ำไว้นิดนึงว่า
ค่ะ
อย่าตื่นตระหนกนะครับให้ตระหนักและก็การ์ดอย่าตกใส่แมสล้างมืออยู่ในที่ชุมชนแออัดขอให้เลี่ยงตัวเองออกมาอันนี้ก็เป็นสิ่งป้องกันตนเองได้ในระดับหนึ่งอย่าตื่นตระหนกกันนะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนออย่างใกล้ชิดให้ท่านผู้ชมนั้นเท่าทันกับเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ